สวัสดีค่ะ สวัสดี อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ เอ้า
อย่าไปเล่นสิหนีบมือกัน
เอา ปู่เอกเฮ็ดอยู่ข้างหลัง
ตัวพี่
เออ แต่ต่อผิด
ฮะ อิหยังเกาะ ป๋าเหลาต่อสายผิด
ไปต่อ จ้ะ ไปต่อเผาหัว
เออ นี่ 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 ตัวนี้ ตัวนี้
ผิด
นี่แหละมัน
จะต้องไปต่ออีกตัวหนึ่ง
ต่อตัวใดอีก
ตัวเผาหัว
โอ้ ช่างไฟในตำนานต่อสายผิด
เดี๋ยว
นี่ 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 จะต้องต่อสินี่ นี่
นั่น บัดยามวัด วัดตัวนี้เด้ บอกกูพี่นี่
ไปวัดออนตัวนี้ นี่ ออนนี่ นี่ นี่ ออนตัวนี้
บ่ ต้องตัวนี้ล่ะนี่
กุญแจเลย เจ้าสิบิดสตาร์ทไปทางซ้ายแล้วนี่
ก็พี่แหละเนาะพี่
พี่ ไปทางขวาแล้วเนาะ
บ่ได้
เถียงกันแล้วค่ะ เอา เอา เสือสองตัวเริ่มเถียงกันแล้วนะคะพี่น้องค่ะ
ซื้อกุญแจมาใหม่นี่
ได้กุญแจ กุญแจเบอร์ 10 มันนะ
มาทิมเลย เดี๋ยวไปเอาเองตัวนี้ ตัวนี้ไม่โก้เสีย นี่เขาเรียกว่านี่ นี่ออน ออนคือไฟมาติดนี่ ออนมันนี่ก็
บ่ ของลุงมันต้องแบบนี้เปิดนี่ปั๊บมันสิติดปั๊บ
นั่น
บ่มีหรอก
สตาร์ทปั๊บมันสิดับ
แกประเทศไทยได้บิดใส่ดูนี่ นี่เห็นบ่นี่ ปล่อย สตาร์ทปล่อย นี่
ใส่ตัวล่างมือ
ใส่ตัวล่างมันเผา
ปั๊บ
นี่ อันนี้ปิด
ว่าแต่มึงจี้ท่านี่มันติดแม่ จี้ใส่ใด
ถ้านี่มันปิดมันสิติดได้จังได๋
เนี่ยตอนเฮาคือติดอยู่แต่น่ะ
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
ก็มึงก็ให้ลุงจี้นี่
นี่ออน นี่ออน นี่ข่อยให้เจ้าตัวออน ออนมานี่ สตาร์ทนี่จะต้องแก้สายไหม
ตัวผมต้องจี้พี่ผมอะ
จะต้องแก้สาย สายตัวสตาร์ทนี่มาใส่ตัวนี้ แล้วก็ออนมาใส่ตัวนี้ นี่ นี่ มันก็ถืกแล้ว
แม่นบ่ ตัวกลางเขาใส่หยังซั่น
เฮ้ย ตัวกลางไหน
นั่นแหละ ตัวปุ่มๆ
นี่นะ
บ่นี่
ตัวกลางก็เมนเขาเด้นี่
เออ เมนเอาใส่สายได้ สายสตาร์ท
เด้ สตาร์ทเจ้าก็ต้องถอดสายนี่มาใส่เส้นนี่ นี่ นี่ สายสตาร์ทนี่
เว้าไปมั่วนี่ ตัวมันสายไฟกูตัวนี้
สายไฟ
นี่
สายใดสตาร์ทแม่
นี่ นี่ ตัว
เออ สายใหญ่ ถอดออกนั่นน่ะ ถอดออกมาใส่ตัวนี้
เอาสายล่างบ่ขึ้นมา
เออ แก้มาใส่ตัวนี้ แล้วก็ออนมาใส่ตัวนี้
เฮ็ด เฮ็ด จ้างเลย เอานี่ไปกว้าง
ที่ไหนนะจ้าง
เดี๋ยวไปหาอันนี้ก่อน
บ่ได้ จะไปถ่ายคลิปนี่
เฮ็ดแพงนี่
เออ
คุยราคาก่อน
คุยกัน
กูจะได้ลงคลิปคือจังเสียท็อปเนี่ยนะ
ตกลงราคาก่อน
เออ
เนาะ แม่นค่ะ ต้องคุยราคากันก่อน
หาหางปลามาบ่มีบ่ เฮ้ย ก็จุ่มๆ คือเดี๋ยววะ
โอ้ ตกรถ รถเกี่ยว โอ้
เฮ็ดบ่เป็นละเถียงอีก เว้ยเว้ยเว้ย
เบิ่งกุญแจสตาร์ทเขาเด้อได้ละ กุญแจเบอร์ 10 แม่ อยากหัวอีหลีวะ
นั่นมึงแม่จ้า เป็นกุญแจมึงแม่ลุงว่าลุงแจมาใส่นี่นี่
เป็นกุญแจมึง แม่นแล้วไปหาเก็บมาจากของเฮามาเนาะ
เอามานี่แม่นี่หมุนอยู่นี่เลยนี่
นั่นหรือไปเก็บของเฮามานี่เฮียไปเสี่ยงเด้อ
จะสิเปลี่ยนจังบ่นี่
นี่ เอาว่ามึงอยากได้เนาะก็จะว่ากูขี่ที่ เออกูเป็นคนขี่ที่ของปานนั้นเด้
เข้าใจเงินยังเงินค่าเกี่ยวนะ
เนี่ย แต่ใจก็จะเป็นโอกาสของปลาเรา
มันมีหางป่าบ่
นี่เนาะ
ก็แล้วแต่สัต
ไฟเก่าๆแม่นยัง
ก็แล้วแต่ศรัทธาคือเก่าหั่นล่ะเกี่ยวแล้วแล้ว
ได้ละเบิ่งอันหางปลานั่นมันปุ่มสายไฟเก่าๆเราหมู่นั่นเบิ่งนั่น
ตัวเป็นกลมเด้อ
หลายคนตัวหางปลาที่มันเป็นกลมน่ะ เป็นแง้มก็ได้อยู่ จำเนี่ยแหละว่าถอดออกจากหม้องใดของกูเนี่ย
โอ้ ยระดับนี้มึงเพิ่นมาถอด
เออ โอ้ยเฮ็ดได้เนาะเขาเฮ็ดไว้จังซี่เนาะ นี่ลุงว่าลุงเฮ็ดไว้นี่นะนี่
ไหน
หมุนแจ๊บอยู่นี่โลดจะตัดนี่
เอาสิแยกบ่ล่ะสิแยกให้
แยกตรงไหน
แล้วเจ้าก็แยกมาตัวเดียวอ่ะ
ต่อไฟนะคะนี่
เฮาบ่มี
เพราะว่าพายุยังไม่ออก
แยกแต่ตัวสตาร์ทมา
เออ
สายบ่ฮอด
เอาสายมันสิไปย่างอย่างกันละเส้นเดียวหนึง
อะต้นไปเกี่ยวเขาไผวะ
อืม
อะต้นไหม
จังหวะ
แยกบ่ล่ะ
เขาจะคล้องบ่
สายบ่ฮอดสายใหญ่มันบ่มี
ไหน
ต่อบ่
ต่อก็ได้สายคือกัน
แต่เฮาบ่มีหม้องจับนี่มันต้องไปเอาแผง
จะไปเอามาวะ
อยู่หม้องใดบุญ
นี่ทิ่มอยู่ข้างเสาพุ่นตัว นี่สิเอามานอนลงสิ สิเอามานอนลง
เออนี่ต้องมันต้องหงายขึ้นมาสิเนาะว่าบ่มันจะแม่นสูตรมันเนาะ
แต่ก็บ่ดีเด้อมันหงายรับน้ำมันจักหมอกจักหยังลง
แม่นบ่
สนิมลงขากุญแจอีก
กูจะว่ากูปาดตัวนี้ออกบ่มันก็ออกหลายแท้ซั่นเนาะ เอ้าใส่นี่ก็ใส่ ดึงขึ้นดึงขึ้นเร่งขึ้นต้องบ่เคียง
น้ำมันจะบ่ถ่วม
ถอดแบตก่อนบ่ ได้ถอดแบตในหลายจักคนเนี่ย
รับประกันอยู่บ่ ไหม้หรือไม่ไหม้ แจ้งไม่แจ้ง
นี่ชั่วโมงหนึ่ง 3,500ค่าต่อไฟ เพราะว่า
นี่แอร์ดิ
เดินทางไกลข่อยเฮ็ดไหมข่อยเดินทางไกลมาตั้งบ้านข่อยตั้งกิโลหนึง
ไล่แอร์แล้วนี่ไหม
มาจากเบิดเช้าเลยเด้นี่เสียเวลาโดนเลยเด้นี่
สิไปตายทางไหนอีกมื้อนี้
ฮะ
เบิ่งเขาล้างรถเขาเก็บแล้วหมู่สูโอ้ย
เออ คุณเขาล้างรถเหรอ เบิ่ง คุณเด้อเบิ่ง เสี่ยเบียร์เขาล้างรถเหรอพี่น้องเอ้ย ป่านมึงเขาเกี่ยวเขากันลืมๆมึงเฮาน่ะแต่จอด คุณกะว่าคุณจะล้างแล้วคุณจะไม่ลงเกี่ยวใช่ไหมโอ้ยล้างเอาหนา ล้างเอาแต่เลนให้มันเหลี่ยม ข้างล่างคือเก่าอยู่ มันแกล้งกู เกือบตกเลยมา ล้างแล้วก็จะมาอัดจาระบีนะคะ
เก็บไปจนบ่ได้มันต้องกระไร
เก็บไปเขาให้ยังเหรอ
เก็บเอาตัว
ไม่เหลือแล้วเลย
กูน่ะเที่ยงไว้อยู่ มึงที่ละเจอทอบลากของกูไปจนกูหาเล่มสายไฟเก่าเฮ็ดรถกู ลำบากทำไมพี่น้องเอ้ย
บากกลางเลยแม่ เดี๋ยวสายไฟเก่าไปใส่เลยกับบ่มี
ขนาดสายไฟรถเกี่ยวป๋าเหลาเสียท็อปนี่เก็บไปติดอีก
ยกมือ
ฝากกันเราเอาขึ้นมาให้เนี่ย รอยยี่
หืม
รอยยี่
อีหยังรอยยี่
รอยยี่นะนี่นะ
ค่าอีหยังรอยยี่
บ่ว่าหมู่กูตกลงกันแบบอุดมบ่ใจเกียก
ค่าหยังรอยยี่
ว้าย เดี๋ยวหยังอีก เดี๋ยวหยังอีกนั่น
เอาหางปลาอยู่
มันมีตัวมันบ่เนี่ย
นั่นมันไง
โอ้ย เฮ็ดรถเกี่ยวทั้งเทื่อหาของใหม่เถอะลุง เจ้าก็ลงทุนซื้อของใหม่แนำเขาแน่เถอะ เฮ็ดรถเกี่ยวแล้วว่าบ่เบิดเงินพอพันนะพี่น้อง ไปเกี่ยวแต่ของเก่าเขามาใส่ จ๊ะเอ๋พ่อจ๋า พ่อเอ๋ จ๊ะเอ๋พ่อจ๋า โอ๊ย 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 หมาตัวนั้น โอ๊ย จ๊ะ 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 ลูกหมาตัวนั้น อันนั้นลูกคนลูกหมานั่น โอ้ จ๊ะเอ๋ กำลังขึ้นเหรอ อ๋อ พี่เบียร์อนุญาตหรือยังนี่ ยัง จ๊ะเอ๋ โอ้ จ๊ะเอ๋พ่อจ๋า พ่อจ๋าก็ไม่จ๊ะเอ๋เลย อุ่นไหม อยู่ข้างบนอุ่นไหม
มันใส่ได้บ่นี่
ทำไมไม่ไปโรงเรียนล่ะ
เก่งแล้ว
อะไรนะ
เก่งแล้ว
โอ้ เก่งแล้ว เกือบเบิดคำสิบอกคือกันแล้วว่า เก่งแล้ว ถามว่าทำไมไปโรงเรียนเก่งแล้ว เออ เฮาบ่มีคำไปต่อเลยบัดนี้
จบเลยบ่
จบเลย อุ้ย หลุดเสื่อม หลุดเสื่อม เฮาเอาไปเสี่ยงบ่นี่
ไว้ยอยู พูดยอยูเก่งยังลูก
ทำไมไม่ไปเรียน
เนี่ยนะ แพงกับแกงก็มา
เก่งแล้ว
กูก็จะพ่วนท้องแต่กูเห็นแผงนี่
สีไหมก็งาม
ได้เลยอยู่
วัฒนามันพอดี
จักแล้ว
ปุ่น ไปเก็บเอาของเขามาอีก นี่แม่ โอ้ย ลงทุนแน่วะ รถคันนี้แม่ เสี่ยงกงอีหลี เอา ปุ่น ปุ่น บ่ได้น้อย เสียมใส่แล้วเนาะ
เออ ใครแห่อยู่แล้ว ใครกองบ่มีอยู่
เอาพ่นสีงาม
บ่
เอาเหรียญมาใส่
เออ
เหรียญมาใส่
เหรียญมันก็ซื้อมากี่ล่ะ
นั่น
เออ เดี๋ยวกูสิ เนี่ย รถตัวนี้เขาเอาอันเล็กจากหนาบ่จ่อเลยบ่
เออ กระฉากนี่แหละ นี่ฉากนี่
เออ ผมสิตุ่มนึกที่แม่นบ่ล่ะ
เออ ก็เฮ็ดปักก็นี่ กระฉากเข้าไง มากูก็ปาด กูก็ปักเข้าไง
นี่ก็จะเดินไฟค่ะ ของเสี่ยดมเสร็จแล้วนี่มาช่วยดูป๋าเหลานี่เด้อ
เออ ว่าให้ของมันจะเคลียร์เนี่ย สดๆ รอ
คิดเงินคือเก่าล่ะ
เดี๋ยวมันซอยปลาเหลา
คิดเงินคือเก่าล่ะ
ว่าเขาหูเนี่ยเว้ย ลูกเลื่อนๆ ไก่ ลูกเลื่อนๆ เก่ากูมาแตกว่ะ
500 ก็เอาส่ำนั้นเท่านั้นเนาะ ใส่ยังดีแท้ คันอยากได้ดีก็ลูกละพัน เป็นบอยซี่ เอา พ้อกันคลิปต่อไปนะ หยอกงงๆ กัน สวัสดีค่ะ